วันนี้เรามาติดตั้งชุด Off-grid Growatt นะครับ หก กิโลวัตต์ที่บ้านเนินสง่าครับอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิ เราติดตั้งโดยใช้แผงจินโกะ ห้าร้อยห้าสิบห้า วัตต์จำนวน แปด แผง ติดตั้งบนพื้นที่ขนาด สี่สิบ ไร่ เป็นพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงครับ ก็ใช้งานนี้ครับ ได้ทำการสร้างพื้นที่ในการเก็บชุดอินเวอร์เตอร์ และก็แผงจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์แบตเตอรี่และตู้ควบคุมจะอยู่ด้านในห้อง ตัวนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด หกพัน วัตต์นะครับ เป็นระบบไฮบริดครับ ถัดมาเป็นตู้ combiner หรือตู้ควบคุมนะครับ ด้านล่างเป็นแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์ สองร้อย แอมป์นะครับ หรือว่า สิบ กิโลวัตต์ ตรงนี้มีกำลังไฟอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น วัตต์นะครับ เราจะเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่าหลังจากติดตั้งระบบนี้แล้วจะใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรได้บ้าง ในเวลามืดแล้วนะครับ เราไปดูข้างในกันว่ามีอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรบ้าง แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่งตัวครับ ด้านนอกห้องโถง หลอดไฟด้านนอกนี่รวมกันอยู่ทั้งหมด หก ดวง ดาวไลท์ สี่ดวงนะครับ ห้องนอนก็จะเป็นแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เปิดได้ยันสว่างเลยครับ พัดลมดูดอากาศ ดาวไลท์ ไฟด้านในอีก อินเวอร์เตอร์ หก กิโลวัตต์ กับแบตเตอรี่ สิบ เค สามารถเอาอยู่ครับ